สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิศารัตน์ ชุมพล รหัสนักศึกษา 624701076 หมู่เรียน 62/67 วันนี้จะมานำเสนออาชีพเกี่ยวกับช่างแต่งหน้าทำผมนะคะ อาชีพของช่างแต่งหน้าทำผม ความรู้ที่ต้องมีนะคะ 1. ต้องมีความรู้เรื่องด้านการแต่งหน้าทำผม 2. สามารถคิดค้นเทคนิคใหม่ๆ ในการแต่งหน้าได้เสมอๆ 3. รู้จักอุปกรณ์และคุณสมบัติของเครื่องสำอางและเครื่องมือทำผมในรูปแบบหลากหลาย 4. ต้องมีความรู้เรื่องจัดแต่งทรงผมนะคะ อาชีพของช่างแต่งหน้าทำผมลักษณะที่ต้องมีคือ 1. มีความคิดสร้างสรรค์ และมีความรู้ทางด้านศิลปะ 2. มีการพัฒนาและฝึกฝนฝีมือขึ้นไปเรื่อยๆ 3. สามารถทำงานได้อย่างหลากหลายรูปแบบ อาชีพช่างแต่งหน้าทำผมต้องมีคุณสมบัติก็คือนะคะ 1. มีความรับผิดชอบในการทำงาน และมีความตรงต่อเวลา เพราะเรื่องเวลาเป็นเรื่องสำคัญมาก 2. มีความซื่อสัตย์ต่อเพื่อนร่วมงานและนายจ้าง 3. ความอ่อนน้อมถ่อมตนและกตัญญู 4. ชอบหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ 5. มีความอดทนนะคะ ต่อไปเรามาดูรายได้ต่อเดือนของอาชีพช่างแต่งหน้าทำผมนะคะ ผลตอบแทนขึ้นอยู่กับความยากง่ายของงาน มีทั้งชื่อเสียงและประสบการณ์ ก็จะเป็นสิ่งกำหนดผลตอบแทนของเราได้เช่นกันนะคะ โดยหากเป็นช่างแต่งหน้าฝึกหัดเริ่มต้นอาจจะอยู่ที่ 2,500 ถึง 3,000 บาท ต่อหนึ่งงาน ซึ่งจะคิดเป็นการทำงาน 6 ชั่วโมง และหากเริ่มมีฝีมือมีคนรู้จักบอกต่อถึงความสามารถมากขึ้น ก็จะสามารถเพิ่มผลตอบแทนได้มากขึ้นตามลำดับค่ะ เรามาดูข้อดีของอาชีพช่างแต่งหน้าทำผมกันนะคะ 1. การสื่อสารอย่างต่อเนื่องกับคน ความสามารถในการทำงานร่วมกับคนดัง 2. กิจกรรมสร้างสรรค์ 3. โอกาสที่จะเดินทางไปต่างประเทศ และทั่วโลกนะคะ 4. ความต้องการในการประกอบอาชีพนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อเสียของอาชีพช่างแต่งหน้าทำผมกันนะคะ 1. การแข่งขันสูงทำขึ้นเป็นจำนวนมาก 2. ไม่ได้ตั้งหลักในอาชีพนี้ก็ไม่สามารถที่จะหาวิธีการให้กับลูกค้าที่แพ้ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง 3. การทำงานกับตารางเวลาที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะ สิ่งที่ช่างแต่งหน้าควรรู้นะคะ ก็คือ 1. เทคนิคพื้นฐานของการแต่งหน้าและการทำทรงผมนะคะ 2. โทนสีและการผสมผสานของรูปแบบ 3. นวัตกรรมในอุตสาหกรรม ความงาม 4. จิตวิทยาของลูกค้านะคะ คุณภาพของมืออาชีพช่างแต่งหน้าทำผมนะคะ 1. ทักษะในการสื่อสารความสามารถ ได้รับลูกค้าอย่างรวดเร็ว 2. การพัฒนาความสามารถทางศิลปะ 3. การรับรู้สี 4. การปรากฏตัวของหน่วยความจำและการคิดเป็นรูปเป็นร่าง 5. ความรู้สึกสมมาตรของความแม่นยำและความสามัคคี ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ